ตัวน,นี้นะคะช่วยในส่วนของเรื่องลบเรือนริ้วรอยล่องรึแบบนี้แล้วก็ถุมใต้ตาตรงนี้ค่ะหลักๆาธคอจะมีสมสนไพรเซรามนะคะช่วยให้ร่องรึงแบบนี้ค่ะดีขึ้นตื้นขึ้นภายใน7-14วันนะคะวิธีการใช้ค่ะปกตินะคะทาแต้มแบบนี้เลยเหมือนที่เราบำรุงครีมปกติทั่วไป ห้องรืหกหางตาตีนกาทั้งหลายนะคะแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยผิวของพี่ท่านนี้ค่ะรู้สึกลื่นนะคะบำรุงได้ดีเพราะว่ามีส่วนผสมของเซรั่มถ้าหากว่าท่านลูกค้านะคะได้ใช้ต่อเนื่อง7 14วันนะคะ ผิวของเราค่ะจะตื้นขึน้นหายถาวรได้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะช่วยบล็อกผิวของเราค่ะให้ตึงแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะคะบำรุงได้ทั่วผิวหน้านะคะ,ะถ้าหากว่าอยากให้ต้องแก้มตรงนี้ค่ะดีขึ้นหรือแม้กระทั่งหน้าผากตรงนี้ค่ะตื้นขึ้นนะคะสามารถที่จะทาได้ทั่วผิวหน้าได้เลยนะคะ